VirtualBox Additional ติดตั้ง VirtualBox Additional ให้ Guest OS VirtualBox Additional เป็นโปรแกรมเสริมของ VirtualBox ใช้สำหรับติดตั้งให้ระบบปฏิบัติการ ที่ถูกติดตั้งอยู่ภายในเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นด้วย VirtualBox โดย VirtualBox Additional นี้ จะเสริมความสามารถให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ VirtualBox สร้างขึ้น ซึ่งจะทำให้ระบบปฏิบัติการเข้าถึงการใช้งานฮาร์ดแวร์จริงของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้ประสิทธิภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ติดตั้งอยู่ใน VirtualBox นั้นเพิ่มขึ้นด้วย ติดตั้ง VirtualBox Additional ให้เปิดคอมพิวเตอร์ที่อยู่ภายใน VirtualBox ขึ้นมา จากนั้นที่หน้าจอโปรแกรม VirtualBox ให้คลิกที่ Device Install Guest Additional จากนั้น Disk Image ที่เป็นแผ่น CD จะถูกใส่เข้าไปยังเครื่อง ให้เปิดแผ่น CD ขึ้นมา เราจะพบกับไฟล์ต่างๆ ให้ดับเบิลคลิกที่ autorun.sh จากนั้นป้อนรหัสผ่านของเราลงไป โปรแกรม VirtualBox จะเริ่มทำการติดตั้ง ให้รอจนกระทั่ง VirtualBox ติดตั้งจนเสร็จ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว โปรแกรมจะแสดงข้อความว่า Press return to close this window จากนั้นให้กดปุ่ม Enter เพื่อปิดหน้าต่าง เสร็จแล้วให้ Restart เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครื่อง VirtualBox จากนั้นเมื่อเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้ว เราจะเห็นว่า Resolution ของหน้าจอของเครื่องที่อยู่ใน VirtualBox จะเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ระบบปฏิบัติการที่อยู่ใน VirtualBox สามารถเข้าถึงการใช้งานทรัพยากรของฮาร์ดแวร์จริงได้ ซึ่งจะส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ใน VirtualBox เพิ่มขึ้น การติดตั้ง VirtualBox Additional ก็มีเพียงเท่านี้ ทดลองนำไปใช้ดูนะครับ